สวัสดีเช้าวันจันทร์นะอันสดใส เนี่ย ธรรมชาติแบบเนี้ย สดชื่นเลย เหมือนไปพักรีสอร์ทเลย ฟังเสียงนกฮะ เนี่ย เทพมิตรก็ทำสวนแต่เช้า เนี่ยบรรยากาศเหมือนกับบรรยากาศบ้านสวนเลย สดชื่นมากๆฮะลมเย็นสบายเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดียามเช้า เนี่ยบรรยากาศสบายๆยามเช้าลองคิดดูฮะ เรายังชอบเลย หมาก็ชอบเหมือนกัน เจ้าแพนด้านะก็ เนี่ยแหละมานอน ชมบรรยากาศนะมาดูปลาดู ตัวเฮ่นะคอย ลาดตระเวนนะเนี่ย หมายังชอบเลยบรรยากาศแบบนี้ ดอกไม้แสนสวยนะ ตะแบกดูฮะ สีชมพูนะฮะนะ ใครที่หลงคิดว่าตะแบกมีแต่สีม่วงอย่างเดียวอย่าคิดผิดฮะ สีชมพูสวยๆฮะ เขาก็มีหลากหลายสีนะเพราะทุกวันนี้มัน แบบว่า มีการ แบบว่ากลายพันธุ์กันบ้างนะ พอปลูกทั้งตะแบกปลูกทั้งอินทนินปลูกทั้งสะเหลาอยู่ใกล้ๆกัน ไม่รู้ว่ามัน ผสมเกสรกันมั่วหรือเปล่านะ จนได้ ต้นที่มัน ดอกผิดเพี้ยนไปนะ แต่ว่าก็สวยงามฮะเนี่ยสีชมพูเนี่ย วันนี้ ลมเย็นสบายจริง หลังจากเมื่อวานที่วันเมื่อวานกับวันก่อนเดินทางไป งานบวชที่ ราชบุรีนะ ก็ ขนาด วันที่ เป็นวันที่สองของวันหยุดก็ยังรถติด นะ ขากลับมาโล่งสบายแต่ ขาเข้ากรุงเทพนะมอเตอร์เวย์เนี่ยโอ้โหติดยาวมากเลย นะ น่าสงสารคนเดินทางเหมือนกันนะ แบบ ติดแบบเหมือนกับว่ามัน ยาวหลายกิโลอ่ะ นี่แหละการเดินทางก็ยัง หยุดยาวเนี่ยบางคนก็เลือกเดินช่วงกลางๆนะบางคนก็ เอาไปวันแรกเลยนะ ก็แล้วแต่ แต่เดินทางช่วงกลางๆไม่ใช่คนเดินเดินทางไกลกลับบ้านแต่เป็นช่วงของการเดินท่องเที่ยวมากกว่านะเดินทางท่องเที่ยว เพราะว่าไปอยู่ ดูวัด ดอนหวายอ่ะ โอ้โหคนเยอะจริงๆอ่ะเยอะเดินแน่นวัดเลยอ่ะ ที่จอดรถที่อะไรก็ หายากนะ หรือวันก่อนไปที่อัมพวานะก็ ที่จอดรถก็แทบจะไม่มีเลยนะ นั้น ใครคิดจะท่องเที่ยวช่วงนี้ ก็ต้องวางแผนกันหน่อยเรื่องของการ ใช้รถใช้ถนนเรื่องของการ วางแผนระยะเวลาอะไรต่างๆรถติดนะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ คนแน่นนะ แต่พอกลับมาอยู่ที่นี่แล้วโอ้โหเนี่ยมันไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยฮะสบายสบายนะ กลับมาอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมนะ ของน้าเล็ก อย่างที่ชอบฮะเนี่ย บรรยากาศริมคลอง พืชผัก ผลไม้แบบบ้านๆเราเนี่ยอืม เนี่ย ขนุนใช่ไหมฮะ ตะลิงปิง เราไม่ต้องรอ ว่าปลูกแล้วใครจะได้กินหรือเปล่า ปลูกมาก็เราก็ได้ใช้ได้กินแน่นอนนะ นู่นฮะมะขามก็ได้กินกันทุกปีแต่ว่าไม่ค่อยได้กินกันหรอก ก็มีลูกทุกปีแต่ไม่มีใครเก็บกินเก็บขายอะไรหรอกนะ ปล่อยให้มันร่วงไปงั้นแหละ นะ ว่าต้นพุทราโอ้โหพุทราเหลืออยู่ต้นเดียวฮะแต่ก่อนมีอยู่ต้นหนึ่งโดนตัดไปซะเสียดายมากเลย นะเหลืออยู่ต้นหนึ่ง โอ้โหพุ่มใหญ่มาก นะ พุทราต้นนี้ถือว่า เป็นพุทราไทยๆเนี่ยที่ลูกดกจริงๆ พวก เราชาวแฟลตหรือว่าใครที่มาเล่นกีฬาตรงเนี้ย นิยมที่จะ ไปสอยพุทรากันนะ เอามากินกัน ช่วงไม่มีหนอนเนี่ยก็อร่อยอร่อยนะช่วงมีหนอนก็ต้องเลือกนะ นอกจากพวกเราจะกินแล้วนะลูกร่วงลงพื้นก็ <coughs> พื้นดินข้างล่างก็กลายเป็น เต่าไปนะ หล่นลงน้ำก็เป็นอาหารของปลาไป เนี่ย ปลูกไม้ไว้ ริมคลองอย่างนี้มันก็ดีอย่างนี้นะนะ เนี่ยในสวนป่าก็ร่มรื่นช่วงนี้ เห็ดก็ออกกัน ถือว่า เรื่อยๆนะ เมื่อวานกลับมาก็มีฝนลงมาสักฉาดหนึ่ง ก็ทำให้ดินชุ่มขึ้นมาหน่อย มีคนหาเห็ดอยู่ทุกวันนะ แต่น้าเล็กขี้เกียจหาเห็ดแล้วนะ ไปชมเขาเฉยๆเพราะเอามาไม่รู้จะทำอะไรกิน ไม่มีแม่ครัวว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่ เนี่ย แต่น้าเล็กจะเข้าป่าไปหาพวก ต้นกล้าสมุนไพรต่างๆนะเพราะบางหลายคนเขาจะ สั่งน้าเล็ก นะ จะมี สั่งสมุนไพรที่เป็นต้น ใบหมี่นะ เดี๋ยวจะไปขุดอยู่ แล้วก็ เอเห็นต้น เอ ต้น ต้นนมวัวนมควายนมควายนะ หรือว่าต้น ผีผวนนะเดี๋ยววันนี้ว่าจะ ไปขุดเอามาใส่ เอ่อเป็น ใส่ถุงดำนะเพาะไว้ก่อน บรรยากาศแบบนี้โอ้โหเนี่ยเหมือนฝนจะตกนะลมเย็นๆโอ้ยมันสบายจริงเนี่ยเหมือนเราเปิดพัดลมเบอร์สามเลยอะ ใครน้อยจะสุขใจเท่าเรานะ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะไม่ต้องไปคิดอะไรนะปล่อยใจสบายๆกับบรรยากาศแบบนี้ สดชื่นมากๆเลย อ่ะก็ ใครที่มาฟังน้าเล็ก พูดคุยยามเช้าจิบกาแฟไปด้วยเนี่ยก็จิบกาแฟด้วยกันนะสดชื่นด้วยกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ